วันนี้เราจะมาทำอะไรมาดูกันนะคะทุกคน ตั้งกระทะเปิดไฟ ใส่น้ำมันรอพร้อมแล้วนะคะทุกคนนะ ดูกันนะว่าวันนี้ทำเมนูอะไร ตั้งน้ำมันให้ร้อนๆนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ ใส่หมูสับลงไป แล้วก็ผัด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 ให้มันแบบตามที่เราชอบเลยนะคะ ชอบแบบแห้งๆเกรียมๆแล้วก็เอาแบบนั้นเลย หรือว่าเอาแบบให้มันพอสุกแล้ว แล้วก็ตามนั้นเลยนะคะ คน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 ไปจ้ะ จนให้หมูแห้ง ดาชอบแบบหมูแบบเกรียมๆแห้งๆเอาน้ำมันออกให้หมดนะคะ ชอบแบบนั้น ผัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆจ้า ผัดจนหมูสุก ทุกคนเห็นไหมคะ
ก็จน
เริ่มเกรียมแล้ว เริ่มเกรียมแล้ว
มันออกนะจ๊ะ
แล้วก็เตรียมใส่อะไร คนหมูไปอยู่ตรงขอบ
รอดูกันไปนะจ๊ะวันนี้ว่าเมนูอะไร
ๆนะ คนหมูคนหมูเอาให้เกรียมๆไปเลย ไล่น้ำมันออกให้หมดนะทุกคนนะ
วันค่ำ
แล้วก็ใส่อะไรต่อไป ใส่ไข่จ้า ดูนะคะว่าเมนูอะไรต้องรอติดตามไปเรื่อยๆนะจ๊ะว่า ดาจะทำอะไร ใส่ไข่ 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 โปรตีน โปรตีนชั้นสูง ใส่ไข่จ้า ตามสูตรใครสูตรมันเลยนะจ๊ะ นี่คือวิธีทำของดา ก็ดาก็จะทำง่ายแบบนี้แหละจ้ะ ใส่ไข่ ใส่ไข่ อย่าไปคนบ่อย อย่าไปคนเลยนะ มันจะเละ มันจะอันนี้นะคะ เอาให้มันเป็นชิ้นชิ้นหน่อย น้ำมันมันน้อย อย่าใส่น้ำมันเยอะ <laughs> กระทะก็กระทะดึกดำบรรพ์ <laughs> มันก็เลยติดกระทะจะทุกคน ไม่ใช่ นี่ทุกคนก็เลยทำมีตามเกิดนะทุกคนนะ ทำไป ทำผัด ผัด ผัดไป คนคน ไข่สุกแล้วทำไงต่อ ใส่อะไร ใส่อะไร ใส่พริกหน่อยหนึ่ง <laughs> เทน้ำลงไปพร้อม <laughs> โอเค ผัด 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 ผัดให้เข้ากัน ผัดให้เข้ากัน แม่ดูด้วย ดูหน้าดาจะผัดอะไรทุกคน คิดว่าใส่ดูซิว่าจะผัดเมนูใส่ผัดลงไปนั่นไงบวบจ้าบวบ
อะไรคะผักบวบจ้า
วันนี้ผักบวบใส่หมูสับใส่ไข่นะจ๊ะ นั่นแหละจ้ะทุกคน นี่แหละ หอม แล้วเห็นไหมทุกคน รอบแรกดาไม่ได้เจียวกระเทียมนะทุกคนนะ ดาไม่ได้เจียวกระเทียม เพราะว่าอะไร เพราะว่าดาเจียวกระเทียมเอาไว้แล้ว เดี๋ยวดาก็จะเอากระเทียมที่ดาเจียวไว้เมื่อวานใส่ลงไปทุกคน นี่ถึงขั้นตอนการปรุงนะคะ นี่ไงกระเทียมเจียวของดาที่ดาทำไว้ เนี่ยดาจะมาคือทำง่ายๆ แล้วก็จะผัดเจียวกระเทียมไว้อย่างนี้แล้วก็ใส่ลงไป ใส่กระเทียมเจียวที่ดาเจียวไว้นะคะ หอมๆลงไปจ้า วิธีการผักบวบ ผงชูรสจ้า ผงชูรสขาดไม่ได้ ใส่มาก แซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยจ้าทุกคน วันนี้มีกันตวงด้วยนะจ๊ะ ปกติไม่ตวงจ้า เค็มตลอด วันนี้ต้องโอเค น้ำตาลใส่กี่ช้อน ใส่ช้อนเดียวพอ ไม่ต้องเต็มช้อนนะคะ เดี๋ยวเบาหวานแต่กิน <laughs> นั่นแหละค่ะเอาปรุงปรุงปรุงไป ใส่อะไรอีก น้ำมันหอยหรือเปล่า น้ำมันหอยจ้ะน้ำมันหอย1ช้อนพอ เต็มพูนๆเลยน้ำมันหอย นั่นแหละของแซ่บของแซ่บ ใส่น้ำมันหอยลงไป แล้วก็อะไรอีก ใส่อะไรอีกจ้ะผัดบวบจ้าผักบวบ ใส่ฝาเขียว2ช้อน ใส่น้ำฝาเขียว2ช้อนโอเค แล้วก็อะไรอีก ความเค็มไม่พอ โซเดียมไม่พอ <laughs> โซเดียมไม่พอใส่น้ำปลาลงไปหอมหอมโหทุกคนใส่น้ำปลาลงไปปั๊บกลิ่นปลากลิ่นน้ำปลาออกเลยทุกคนหอมโชยห่วยห่วยทั่วบ้านทั่วเมือง แล้วทุกคนคนปรุงเสร็จแล้วเราจะมีแค่นี้แหละเครื่องปรุง คนคนให้เข้ากันนะจ๊ะคนคนคน
หอมน้ำปลาห่วยๆทุกคน
คนให้เข้ากันคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันแห้งๆนะชอบแห้งๆอย่างนี้จ้ะทุกคน เดี๋ยวน้ำมันจะออกมาจากผักบวบนะจ๊ะทุกคนนะ
ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
แล้วก็ผัดผัดผัดไปปิดฝาไว้สักครู่นึงเพื่อให้ผักเปิดมามันสุกแล้วจ้ะทุกคนนี่ไงเห็นดาบอกแล้วไงว่าน้ำมันจะออกมาจาก
สุกแล้วจ้า
บวบเนี่ยทุกคน เนี่ยแป๊บเดียวก็สุกแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยจ้ะ
ปิดไฟ
นั่นแหละจ้ะทุกคนปิดไฟก่อนปิดไฟเสร็จก็ใส่ต้นหอม เพื่อเพิ่มนะจ๊ะ ใส่ต้นหอมลงไปเลย แล้วก็คนคนเพราะเราปิดไฟแล้วนะจ๊ะคนคนให้มันเข้ากันทีนี้กลิ่นหอมห่วยๆทุกคนเอ้ยเตรียมข้าวสวยร้อนๆไว้ได้เลย
เสิร์ฟได้จ้า ผักบวบ